เป็นเรื่องหลังทนายตั้มส่งหลักฐานเส้นเงินส่วย หลังแฉหนักบิ๊กตำรวจมีเอี่ยวให้กับบิ๊กเต่า พร้อมตรวจสอบข้อเท็จจริงใน 30 วัน เผยไม่หนักใจหลักฐาน พร้อมปัดกวาดตำรวจชั่ว ยันไม่ใช่เด็กบิ๊กต่อทำงานตามอุดมการณ์ไม่เคยเลียตูดนายเพื่อความก้าวหน้า ขณะที่ทนายตั้มเผยจ่อแฉข้อมูลส่วยเพิ่มอีกเสาร์นี้ ช่วงสายของวันที่ 28 มีนาคม 2567 นายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ได้เดินทางมาที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อนำข้อมูลขบวนการรับส่วย และเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจระดับสูง ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำมาให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือบิ๊กเต่า รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ล่าสุดทนายตั้มเดินทางมาบันทึกเทปรายการคนดังนั่งเคลียร์ทั้งเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังการมอบหลักฐานส่วยบิ๊กตำรวจส่วนหนึ่งว่าบทสรุปการแฉครั้งนี้ถ้าหมดจดได้เลยคือฝันและจินตนาการเอาไว้แต่ขอให้ส่วยได้ลดลงสักเสี้ยวหรือครึ่งหนึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมากแล้ว ย้ำไม่มีใครสั่งผมได้นอกจากประชาชน
ก็เราเอาหลักฐานที่เราเคยแถลงไปเมื่อวันก่อนนะครับ ให้กับทางท่านรองผู้บัญชาการพี่เต่านะครับ ครบหมดแล้ว หน้าที่ต่อจากนี้เนี่ยก็คือว่าให้ทางตำรวจเนี่ย เอาข้อมูลทั้งหมดของเราเนี่ยไปขอในรูปแบบของหนังสือราชการนะครับ ทุกอย่างให้เหมือนกันนะครับ แล้วเราจะได้รู้เส้นเงินจริงๆว่าแล้วก็สิ่งที่ผมแถลงไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทุกอย่าง
ได้ทำตามใบสั่งใครไหมพี่ตั้ม
ไม่มีครับไม่มีใครมาสั่งได้ คนที่สั่งได้ตอนนี้คืออย่างเดียวเลยประชาชนนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยติดตามเรื่องนี้อยู่ ถ้าเกิดทนายตั้มออกมาทำตามใบสั่งใครหรือ ยังไงก็แล้วแต่ประชาชนรู้เนี่ยโอ้โหผมตายแน่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ว่าศึกใครจะจบ แต่ว่าทนายตั้มไม่จบ เพราะว่ารู้ว่าประชาชนหวังเรื่องนี้ไปเยอะว่าจะให้มีเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เรามั่นใจในเอกสารหลักฐานเราขนาดไหนคะพี่
ก็ทุกอย่างแท้แน่นอนทุกอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอันไหนไม่จริงเนี่ยนะคู่กรณีนะ บิ๊กต่อนะครับ ท่านก็ต้องมาบอกสิว่าไหนไม่จริงยังไงนะมาบอกเลยว่าทนายตั้มลวงโลกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันจริงนะครับเขาก็คงไม่กล้าออกมาพูดอะไร
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะสุดท้ายแล้ว
ก็ เห็นว่าวันนี้ฟ้องคดีนะครับ ก็พร้อมที่จะไปสู้คดีในศาลไม่มีความกังวลนะครับ เพราะว่าเตรียมใจมาแล้วว่าต้องถูกฟ้องแน่นะครับ
ได้